สารแร่ธาตุแม็กซัมซุกที่มาจากประเทศเกาหลีมีชื่อเรียกอีก เช่นแม็กแบนซุกหรือสารแก๊กซัมซุก สารแม็กซัมซุก ได้จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปอาหารของสัตว์ในหมู กุ้ง ไก่ ปลา แพะ แกะ วัวควาย ทำให้สัตว์นั้นปลอดโรค โตไว การค้าขายก็จะมีกำไรงาม ยังใช้ในเรื่องของภาคการเกษตร ไม่ว่าจะปลูกข้าว ปลูกอ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง สับปะรด มะขาม ปาล์ม ไม้ดอก ไม้ประดับ หัวกะหล่ำปี และอีกหลายๆอย่างทำไมสารแม็กซัมซุกสามารถที่จะไปช่วยในภาคการเกษตรและปศุสัตว์ได้ เพราะสารแม็กซัมซุกเป็นแร่ธาตุธรรมชาติ ซึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ย มากกว่า 4,000 ล้านปี และมีการค้นพบ ยอมรับกันแบบแพร่หลาย โดยเฉพาะในทวีปโซนยุโรป สารแม็กซัมซุกเป็นแร่ธาตุธรรมชาติอยู่ใน ลักษณะแบบคลื่นเขย่า และพลังงานแสงในรูปแสงสีแดง คุณสมบัติ ทำให้ระดับโมเลกุล ของสารอาหารนั้นแตกตัวเล็กลง ทำให้มีผลต่อระบบโครงสร้าง ได้เกิดการดูดซึมเข้าสู่ ร่างกายหรือต้นของพืช หรือหัวของพืช ได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง และสารแม็กซัมซุกทำให้สัตว์ได้ทานอาหารนั้นอิ่มเร็วขึ้น ยังรวมถึง การที่สัตว์นั้นได้ทานอาหารเนี่ยจากกลิ่นมูลสัตว์ต่างๆ ที่มีความรุนแรงนั้นก็จะลด น้อยลง ยังช่วยกำจัดพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ในฟาร์มหรือในคอกนั้นๆได้อีกด้วย มูลในการเลี้ยงฟาร์มของไก่ที่ไข่นั้นทำให้ไข่นั้นมีความแข็งแรงแตกได้ยากขึ้น มีน้ำหนัก และขนาดใหญ่ขึ้น มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถ้าได้ใช้สารแม็กซัมซุกให้ไก่ได้กิน กล่าวถึงในระบบที่เป็นบ่อน้ำหรือสระน้ำที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ก็จะทำให้น้ำนั้นใสขึ้น ช่วยตกตะกอนให้อยู่ในลักษณะแขวนลอย ในปลา สวยงามที่เลี้ยงก็ทำให้ปลานั้นแข็งแรงมีสีสันสวยงามยิ่งขึ้น สารแม็กซัมซุกยังเพิ่มออกซิเจนในน้ำถ้าในน้ำมีออกซิเจนเพิ่มขึ้น ความสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ยังรวมถึงขจัดสารพิษที่เรียกว่าซิลิก้าให้กับห่วงโซ่อาหารเป็นอย่างดี ช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้เกิดภาวะสมดุลในลักษณะของกรดอ่อนๆที่มีค่า 4.7 ถึง 5.7 pH และมีการประหยัดได้อีกหลายช่องทาง สารแร่แม็กซัมซุกยังเพิ่ม สารอาหารให้กับระบบวงจรนิเวศของสัตว์นั้นๆได้อีก เช่น ช่วยย่อยอาหาร ช่วยในการดูดซึมของอาหาร รวมถึงลักษณะของการใช้สารแม็กซัมซุกในพืช และยังทำให้ดินนั้นดีขึ้น มี ความต้องการมีแร่ธาตุอาหารสูงยิ่งขึ้น โดยใช้สารแม็กซัมซุกก็จะช่วยปรับปรุงดิน แก้ดินเปรี้ยว ดินเค็ม จุดเด่นในการใช้นั้น ก็จะทำใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีทั่วไป และยังประหยัดปุ๋ยได้อีกด้วย โดยปุ๋ย 1 ลูกหรือ 1 กระสอบนั้น ใส่สารแม็กซัมซุกประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่บนปากถุง ของปุ๋ยที่เปิดไว้นั้น เกลี่ยให้ทั่วไม่ต้องคน ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ก็จะเกิดการทำงานแบบพลังแสงและพลังคลื่น ในรัศมี 70 เซนติเมตร ดังนั้น สมมติการใช้ปุ๋ย ในพืช 1 ไร่ ต่อ 1 กระสอบนั้น ก็เมื่อใส่สารแม็กซัมซุกไปแล้ว เราก็ใช้เพียงแค่ครึ่งลูกหรือครึ่งกระสอบเท่านั้นเท่ากับปุ๋ย 1 ลูกเช่นเดียวกัน และยังไม่พอสารแม็กซัมซุกยังทำปฏิกิริยา กับปุ๋ยเคมีให้เกิดแร่ธาตุเพิ่มขึ้นถึง 60 ชนิดเลยทีเดียว นี่คือประโยชน์ในสารแม็กซัมซุกที่ทรงคุณภาพสูงมีการใช้กันอย่างแพร่หลายนั้น จากการทดลองข้อมูลต่างๆ ในสารแม็กซัมซุกนั้นเป็นพันธุ์ที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของคนก็ได้ พืชก็ดี สัตว์น้ำ ก็ สุดยอดวันนี้ได้มาจากแหล่งที่มาภาคปฏิบัติทั้งสิ้น